เมื่อถึงวันที่ลูกมีครอบครัว จงจำไว้ว่าสิ่งที่น่ากลัว คือเมีย แต่ลูกจงอย่าได้เป็นชายอาชาที่กลัวเมีย แต่จงใช้ศาสตร์และศิลป์ของพ่อนี้ไปเอาชนะเมีย นี่คือสุดยอดวิธีกำราบเมียที่ดีที่สุด ยามใดที่ลูกทำผิดและถูกไล่ออกจากบ้าน จงจำไว้ว่าพละกำลังเปิดประตูเหล็กให้ลูกเข้าบ้านไม่ได้ แต่กระเป๋าหลุยใบเล็กๆต่างหากที่สามารถเปิดประตูบ้านให้ลูกได้ และอย่าคิดโต้เถียงด้วยการแถ เพราะจุดเริ่มต้นของการโกหก จะพาลูกไปยังจุดจบที่เป็นหายนะ แต่จงกำราบความเกรี้ยวกราดของเมียด้วยการสารภาพผิดอย่างตรงไปตรงมา พร้อมกับขอโทษและบอกว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว และยามใดที่ทะเลาะกับเมียจงเรียนรู้ที่จะง้อก่อนเสมอ แม้เราจะไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะชนะหรือแพ้ แต่มันสำคัญที่เมื่อเมียชนะความสงบจึงเกิดขึ้น อย่าได้ไปห่วงเรื่องของศักดิ์ศรีวางอัตราตัวตนของลูกลง เพราะอัตราที่ลดลงของเราคือปริมาณความสงบที่มากขึ้นของเมีย นั่นต่างหากถึงเรียกว่าสุดยอดวิทยายุทธของชายอาชาผู้กำราบเมีย